ศุภณัฏฐ์ฟอร์มเข้าตาอยู่ซ้อมที่เลสเตอร์ต่อจ่อลุยยุโรป มาที่ข่าวดีวงการฟุตบอลบ้านเรากันสักหน่อยครับ กับอีกหนึ่งนักเตะผู้เล่นอายุน้อยที่ถูกจับตามองจากสโมสรต่างประเทศอย่างมาก อย่างศุภณัฏฐ์เหมือนตา wonderkid วัย 20 ปีของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งในช่วงพักเบรกลีกของฟุตบอลไทยในช่วงแรกๆเนี่ย ทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ส่ง 5 นักเตะจากสโมสรของตัวเอง ส่งไปฝึกซ้อมยังเมืองผู้ดีอย่างเลสเตอร์ซิตี้เป็นเวลา 1 เดือน โดยมีทั้งรัตนากรใหม่คามิ ศุภณัฏฐ์เหมือนตา สุภชัยใจเด็ด นฤบดินทร์วิรวัฒน์โนโดม และชิติพัฒน์แทนกลาง โดยเป็น partner connection กันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ โดยนักเตะบุรีรัมย์จะอยู่ซ้อมกินนอนเหมือนเป็นนักเตะในสังกัดของเลสเตอร์ซิตี้เลยแหละครับ และถ้าหากใครโชว์ฝีเท้าดีเข้าตาโค้ชก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นลุยค้าแข้งยังลีกยุโรปเลยแหละครับ ซึ่งต้องบอกว่าหนึ่งในผู้เล่นที่ทางสตาฟโค้ชของทางเลสเตอร์ซิตี้ได้จับตามองเป็นพิเศษ นั่นก็คือเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาแหละครับ โดยเหตุผลที่พวกเขาจับตามองศุภณัฏฐ์เหมือนตาเป็นพิเศษนั้น สืบเนื่องมาจากในช่วงเดือนมิถุนายนก่อนที่ไทยลีกจะเปิดฤดูกาล 2022 หรือ 2023 ศุภณัฏฐ์เหมือนตาและสุภชัยใจเด็ดหรือรัตนากรใหม่คามิ พวกเขานั้นได้มีโอกาสมาฝึกซ้อมที่เลสเตอร์ก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับเป็นเวลา 1 เดือน และคนที่โชว์ฟอร์มดีมากที่สุดจนไปเข้าตาทีมสตาฟโค้ชของทางเลสเตอร์ นั่นก็คือศุภณัฏฐ์เหมือนตาครับ พวกเขาให้ความสนใจกับไอเด็กหนุ่มจากไทยคนนี้อย่างมากทั้งการกล้าเล่นเทคนิคส่วนตัว หรือแม้กระทั่งการที่เล่นไม่กลัวคนยุโรปทำให้พวกเขาประทับใจในฝีเท้าของศุภณัฏฐ์อย่างมากในเวลานั้น และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่พวกเขาให้การจับตามองเป็นพิเศษกับการกลับมาฝึกซ้อมที่เลสเตอร์อีกครั้งเป็นหนที่ 2 ของทางศุภณัฏฐ์เหมือนตา และในล่าสุดลุงเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงนักเตะในต้นสังกัดของตัวเองอย่างศุภณัฏฐ์ว่าเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาจะอยู่ซ้อมกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ต่อเป็นเวลา 15 วันไปคนเดียว เพื่อทดสอบฝีเท้าและถ้าหากผ่าน ก็มีโอกาสค้าแข้งในลีกยุโรปตามความฝันของตัวเองในฤดูกาลหน้า ส่วนคนอื่นๆจะเดินทางกลับมาก่อน ส่วนศุภณัฏฐ์เป็นคนเดียวที่เลสเตอร์ซิตี้บอกให้อยู่เพื่อทำความคุ้นเคยกับระบบเหมือนเป็นการทดสอบฝีเท้าไปในตัว และถ้าหากผ่านการประเมิน ก็ไม่แน่ว่าในฤดูกาลหน้าก็อาจจะมีสิทธิ์ได้เล่นลีกยุโรปเลยครับ ลุงเนวินกล่าวแม่ต้องบอกว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่ทำให้แฟนบอลไทยอย่างเรา ที่อยากเชียร์ให้นักเตะไทยออกไปค้าแข้งยังต่างแดนเยอะๆเนี่ยใจชื้นขึ้นเลยนะครับ เพราะจากบทสัมภาษณ์ของลุงเนวินดังกล่าวนั้น ต้องบอกว่ามีลุ้นเลยแหละครับสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตา เพราะเจ้าตัวจะอยู่ซ้อมต่อคนเดียวต่อไปอีก 15 วันนะครับ โดยเป็นทางสโมสรเลสเตอร์นั้นขอเอาไว้แหละครับ ส่วนคนอื่นๆก็จะกลับมาก่อน เอาเป็นว่าเอาใจช่วยศุภณัฏฐ์ขอให้ผ่านการประเมินและขอให้ได้เล่นลีกยุโรปดังที่เจ้าตัวนั้นได้ฝันเอาไว้แหละครับ โดยมาดูสถิติของเจ้าแบงค์ในไทยลีกกันสักหน่อยครับ กับฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็ได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงแทบจะทุกนัดเลยนะครับ จากการคุมทีมของโค้ชมาซาทาดะอิชิอิโดยต้องบอกว่าในช่วงเลกแรกนั้นศุภณัฏฐ์มีโอกาสลงไปทั้งหมด 15 นัดทำไป 6 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้การที่เจ้าตัวได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ก็ทำให้ทางศุภณัฏฐ์นั้นมีฟอร์มที่ดีอย่างมาก และก็สามารถบอกได้เลยว่าปีนี้ เป็นปีทองของเจ้าตัวเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นในระดับสโมสร หรือระดับทีมชาติ ศุภณัฏฐ์ก็ยังคงเป็นนักเตะที่มีโอกาสที่จะไปได้ไกลอีกหนึ่งรายในวัย 20 ปี เอาเป็นว่าเอาใจช่วยเจ้าตัวขอให้ประสบความสำเร็จกับอาชีพการค้าแข้ง และขอให้ได้ไปค้าแข้งอย่างต่างแดนแหละครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้กับข่าวของนักเตะไทยอีกหนึ่งรายอย่างศุภณัฏฐ์เหมือนตา กับการไปฝึกซ้อมที่เลสเตอร์ครั้งนี้ เจ้าตัวได้ถูกทาบทามให้อยู่ซ้อมต่อ และจะถูกประเมินอีกครั้งกับทางสโมสรแหละครับ เอาเป็นว่าหลังวันที่ 15 มกราคมปีหน้า รู้กันแน่นอนครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FM Sport ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ